เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะตอนนี้คุณอยู่กับผมจารย์เจ Maser Gamer คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้ครับผมต้องบอกว่าเรากลับมาเล่น One Punch Man กันอีกแล้วนะน้องๆถามว่าทำไมพี่เจแบบว่าไม่ค่อยอัด One Punch Man เลยก็คือ <laughs> พี่เจไม่มีตังค์ตอนนี้พลังของพี่เจเนี่ยสามล้านเจ็ดแสนแล้วนะฮะจริงๆมันสามล้านหกแหละตีตีเป็นสามล้านเจ็ดเลยแล้วกันเนาะวันนี้ครับผมผมต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวผมปรับเสียงเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งนะรู้สึกเสียงเอฟเฟกต์มันเบาๆไปหน่อยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมมีแผนที่จะอัพอะตอมิกเนี่ยให้เป็นห้าดาวนั่นเองนะฮะนี่ฮะเดี๋ยวเราดูเลยนี่ครับสังเกตได้ว่าเศษเนี่ยมันมีแค่ยี่สิบสองอันซึ่งมันไม่พอนะฮะที่จะอัพให้มันเป็นห้าดาวมันก็ต้องใช้อีกประมาณอีกประมาณหกสิบป่ะไม่ใช่ไม่ใช่อีกประมาณสี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบประมาณเนี่ยถ้าเรามีห้าสิบเศษเราก็สามารถอัพได้ครับผมมันก็ต้องอย่างนี้แล้วแหละแล้วที่สำคัญนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกิจกรรมการันตีใช่ป่ะเออกิจกรรมการันตีของอะตอมิกอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่ฮะกิจกรรมการันตีอะตอมิกคมดาบบทขยี้อะตอมโอกาสอัพนั่นเองนะฮะแล้วก็มีนี่ฮะมีการันตีด้วยเปิดหนึ่งร้อยแปดสิบครั้งดูตั๋วผมดีกว่าคือผมเนี่ยได้เตรียมตั๋วไว้แล้วนะหนึ่งร้อยแปดสิบตั๋วแต่เดี๋ยวก่อนน้องๆจะบอกว่าเฮ้ยพี่เจ จี เอ็ม แอดให้หรือเปล่ามาดูนี่เลยผมเติมเองนะฮะนี่ฮะผมเติมเอง no ad ให้เข้าเนื้อเลือดสาดน้ำกระเซ็นตอนนี้เลือดกำลังจะกระเด็นเข้าตาแล้วครับผมแต่ว่าคุณผู้ชมครับน้องๆอย่าลืมนะว่าพี่เจลงทุนไปหมื่นหนึ่งนะฮะคลิปนี้ <laughs> ก็หมื่นหนึ่งแหละมาอัญเชิญทั่วไปเรามีหนึ่งร้อยอันอัญเชิญพิเศษเรามีหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ว่าก่อนที่เราจะไปอัญเชิญพิเศษเราก็ต้องมาอัญเชิญธรรมดาก่อนอัญเชิญทั่วไปนะนี่ครับอัญเชิญพิเศษเราไว้ก่อนอัญเชิญทั่วไปครับเรามีหนึ่งร้อยอันกดชิมลางไปก่อนทีนึงอันนั้นนะมันก็ยังไม่มีตาม step อะมาแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละเนาะผมเข้าใจได้นะโอเคแต่ว่าไอ้เศษพวกนี้เนี่ยก็มันมีประโยชน์นะครับมันก็เอาไว้ใช้อัพ figure ได้นะฮะมันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีประโยชน์เลยเมื่อกี้เนี่ยผมกดเข้าไปผมลืมดูของรางวัลนะนี่ครับเมลซากาดนี่เลยมาสักทีเหอะข่าวอาชูล่าคาบุโตะวัคซีนแมนสามตัวเนี่ยอะขอสามตัวนี้แล้วกันไม่ขออะไรมากนะครับผมกดชิมลางไปอีกทีนึงขำๆกำจัดคนที่ต่อต้านพวกเรา นี่คือกฎพวกเรา โอ้โห ไอ้ลิงเจี๊ยก แหม มาแบบนี้ ผมบอกเลยว่า ไอ้นี่แม่งมาอย่างบ่อยเลยครับ ไอ้มิสเตอร์ซาตานเนี่ย โอเค สำหรับตอนนี้ผมเปิดไปเลยนะ ผมเปิดชิวๆไปเลยนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าเราแบบว่าจัดเต็มอยู่แล้วไงวันเนี้ย โอ้โห พี่น้องกัน ฟูเคกาวเออ อยากจะเอาสเตียรอยด์กรอกปากคุณเหลือเกิน เมื่อกี้จะหลุดมึงละ <laughs> อยากจะสเตียรอยด์กรอกปากเหลือเกิน ไป กดชิวๆไปเลยฮะคุณผู้ชม หวังว่า เอส เอส อาร์ จะมาขำๆก่อนได้ไหมอะ ยังไงเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบโอ้โหบอลทอง บอลทองก็มาเยอะไปผมไม่ต้องการแล้ว ยังไง มาอีกไหมเซอร์ไพรส์ ไม่มี ไม่มีอะไรในกอไผ่เฮ้ยเจ้าพวกมนุษย์จงสำนึกซะ โอ้โห คือเราก็เล็งไว้ตั้งหลายตัวนะก็ดันมาออกตัวนี้เนาะปะโถเอ้ยไอราชาใต้ดิน อุตโมโหแต่ไม่เป็นไรครับแต่ถือว่ามาไวอยู่นะเออแต่ว่าวันนี้ถือว่ามาไวอยู่นะฮะ กดต่อเลย อ่ะโอ้โห ไม่ได้มีแบบคัดทรงคัดซีนอะไรทั้งนั้นอะ เหลือแค่สิบครั้งเปิดที่เผลอ สูตรนี้มันใช้ได้จริงไหมจานฟุกผมถามเหอะไอ้เปิดทีเผลอเนี่ย
地獄の吹雪
มันเคยแบบทำได้ปะ
といった方。
ผมเนี่ยแบบใช้ไม่เคยติดเลย สูตรแบบมันไม่มีอยู่จริงอะโอ้โหดูดิเอ็นทั้งนั้น เอ็นล้วนๆไม่มีวัวผสมสิบครั้งสุดท้ายก็ให้เขามา ก็ให้น้องๆเขามาดิครับผม ชัดเจนแจ่มแจ้งแถลงไขไอ้คิงมาบ่อยจัดเลยโอ้โหเอาละตอนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบอันเหลืออีกหนึ่งร้อยแปดสิบอันตอนนี้แหละอะตอมิกเปิดครั้งแรกมาอยู่กับลูกพ่อเลยดีกว่าเปิดครั้งแรกมาอยู่กับลูกพ่อเลยดีกว่า มาอยู่กับลูกพ่อเลยดีกว่า ผมพูดอะไรของผมวะ <laughs> มาอยู่กับพ่อเลยดีกว่าลูก
来なさいあんたたち。溜め込んだジュース。
บางทีแบบจานจีก็ต้องไปเรียงไปเรียงคำศัพท์ในหัวหน่อยนะเออมา ประมวลประมวล ประมวล ในอนาคตฉันจะทำลาย อ๋อไอ้เจนอส จริงๆมันเขียนว่าจีนอสแต่ว่าบางคนก็อ่านว่าจีนอสบางคนก็อ่านว่าเจนอสมันไม่มีผิดไม่มีถูกนะฮะ
俺は埼玉先生の弟子、サイボーグ。
การออกเสียงสำเนียงของประเทศเรามันไม่เหมือนกับใครอยู่แล้วนะไป Atomic Cancel ย่าไม่มีฉันก็ไม่ไหวจริงๆสินะโอ้โหไอ้นี่อีกแล้ว
地獄の吹雪
แย่
といった方が。
ฟูบุกิมาทำไม ไม่เอาฉันไม่อยากได้ฟูบุกิตัวที่ฉันอยากได้คือเจ้านี่เฮ้ยแป๊บนึงผมขอพอลืมดูรางวัลอ่ะโอ้โหตัวที่อยากได้นี่ครับไปอะตอมิกอะตอมิกจักรพรรดิเด็กราชาทะเลลึกอาชูล่าคาบูโตะเฮ้ยไม่ว่าตัวไหนมันก็ดีหมดแหละนะมันอยู่ที่ว่าใจเรามันไหวหรือเปล่าแค่นั้นเองเฮ้ เฮ้ เอ้ย สุดยอดสเตียรอยด์ อยากจะเอาสเตียรอยด์กรอกปากเหลือเกินให้ตายสิซาร่ากดเปิดต่อไปเลยเปิดต่อไปเลย โอ้โหเจนอส เจนอส โอ้ my god โอ้ โอ้ my god man why you มาบ่อยเกินไปแล้ว ทำไม ทำไม ไม่เอาสิ ไม่เอาแบบนี้สิ เอ้ยมาแล้วฉันยอมรับแค่ผู้ที่แข็งแกร่งใครอะอะตอมิกเหรอ เฮ้ย เยเด้อมันต้องอย่างนี้สิครับคุณผู้ชมมันต้องแบบนี้มันต้องจังซี่มันเป็นอย่างนี้ละแมนแล้วโอ้โห นี่แหละฮะ อะตอมิกที่เรารอคอยที่เราลอยคอ มันต้องอย่างนี้ไปต่อ ขออีกสักสองตัวไป ขอแบบเยอะๆเลยได้ไหมอ่ะเอส
今日は歌手として
เอส อาร์
新曲の宣伝。
หน้ากากหวานโอเคไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่เฮ้ยแต่ได้ไวมากเลยนะ เอาจริง คือได้โคตรไวเลยอ่ะนี่ครับรับของก่อนของส่งเต็มมา เต็มมาเลยล่ะมาเต็มไปหมดเลยเนี่ยเวลาผมตื่นเต้นผมจะพูดติดๆขัดๆแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม มา ไปต่อครับผมไปต่อแบบไม่รอแล้วนะแบบไปต่อแบบเร็วๆเลยเฮ้ยจ้ะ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  กะโหลกของฉันหนากว่าคนธรรมดาอีกเหรอไอ้แฮมเมอร์เฮด ให้ตายสิ อะไรโอ้โหหน้ากากหวานอีกแล้วเหรอ
今日は歌手として
หน้ากากหวานเนี่ยคือ
新曲の宣伝。
ก็ไม่ต้องมาเยอะขนาดนั้นก็ได้ไหม มา Atomic Cancer ไม่ใช่ พลังที่แท้จริง
呪王はいかなる相手でも決して手は。
Beast King Beast King ก็มาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย กำจัดผู้ที่ต่อต้านพวกเรานี่คือกฎของพวกเราโอ้โห
悪かったものは必ず消すのが。
ให้ตายสิ คือมันมาไวแต่มันมาแค่ตัวเดียวมันก็ถือว่าเกลือป่ะครับน้องๆ เปิดทีละอันขำๆไปก่อน ทีละอันขำๆไป ลิลลี่ เศษไอคนนี้นี่ได้เยอะมากเลยนะฮะ Mountain F ไอ้นี่ก็พอๆกันใส่ชุดเหมือนกันเป๊ะเลยเมื่อกี้ ไปต่อครับ อีกแปดสิบอันสุดท้าย ย่า เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบบอลทอง ใครในกิวผมที่อยากได้เศษบอลทองขอมาเลยครับผมจะให้รัวๆเลย นะคือตอนเนี้ยบอลทองผมไม่สามารถที่จะไปอัพเพิ่มได้แล้วฮะ มาฉันขำไม่ออกหรอกนะ ขำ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 สมายแมนช่วงนี้มาหากันบ่อยเลยเกิน ไปต่อครับ มาน้องเล็กของฉันได้รับการดูแลจากนายแล้ว เฮ้ยทัตสึมากิเหรอ เอาไม่ใช่ อ๋อ แม่งเอ้ยได้โคตรบ่อยเลย Tank Top Master โอ้ได้บ่อยเกิน คือตัวผมมันต้องเป็นอะไรมีโชคชะตาผูกพันกับไอ้ Tank Top Master แน่ๆเลยนะผมว่า หากไม่อยากอับอายจงกลายเป็นฮีโร่แบบฉันสิสเน็ก
俺のような立派なヒー
มันก็เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆด้วยนะซาร่า ไปต่ออีกสี่สิบครั้ง จงติดตามข้าบุกโจมตี
とやらを殲滅すれば
ราชานานฟ้า เฮ้ย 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 ไม่มา ผมยังเชื่อในดวงชะตาว่าผมจะได้อีกตัวหนึ่ง เอส เอส อาร์ โอ้โห ไอจีนัทอีกแล้วเหรอ จีนัทกับจีนอตนี่ชอบแบบ
必要性がないと思って。
ชอบจำสลับกันนะ เอ้ยอะไร โอ้พลังที่แท้จริงเหรอ
獣王はいかなる相手でも決して
โอ้โหบีสคิง บีสคิงมาเยอะมากเลยฮะน้องๆ ผมว่ามันน่าจะพร้อมที่จะเป็นเจ็ดดาวแล้วบีสคิง ยังไงฉันต้องการพลังมหาศาลในการบดขยี้ความชั่วร้าย
俺は埼玉先生の弟子、
พูดถึงไม่ทันขาดคำก็มาแล้วนะไอเจนอส
サイボーグのジェノス。
อ๊บ สิบครั้งสุดท้ายครับน้องๆที่น่ารักทุกๆคนเอาล่ะลงทุนไปหมื่นหนึ่งอย่างน้อยผมขอหมื่นไลค์แล้วกันผมไม่ขอเยอะผมขอหมื่นไลค์พอครับน้องๆถ้ากดไลค์กันแล้วแล้วก็สิบครั้งสุดท้าย let's get it อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A Snake
俺のような立派なヒーローを目指せ。
มึงไม่ควรอยู่ระดับ A เลยเอาจริงๆไม่ได้ ได้แค่สองตัวครับผม ผลประกอบการวันนี้เราได้เพียงแค่สองตัวเท่านั้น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 แต่ว่าเรายังได้เศษเพิ่มอยู่นะครับทุกคน
ว้าว
นี่ เราได้เศษเพิ่มเพราะว่ามันมีคารันทีไงเนี่ยโอ้ได้มาอีกสี่สิบเศษเลยเหรอ ไหนไหนไหนขอดูก่อนว่าตอนนี้เราสามารถอัพได้กี่ดาวแล้วเนี่ยว้าวตอนนี้เราสามารถขึ้นห้าดาวได้แล้วฮะคุณผู้ชม ขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลยแต่ว่าเฮ้ยอันนี้แป๊บนึง แต่ว่าวันนี้เศษมันไม่พอฮะผมอาจจะต้องหาเศษเพิ่มคือจริงๆเศษมันพอนะแต่ว่าผม ผมเอาไปเปิดเปิดช่องให้บอลทองอ่ะเนี่ยผมไปเปิดช่องให้บอลทองเอาไปเปิดช่องทักษะเนี่ยครับขั้นสูงใช้ไปหนึ่งร้อยยี่สิบเศษอ่ะไอตราเนี่ยครับตราที่เราใช้อัพเนี่ยใช้อัพอาวุธเนี่ยเออคือผมเอาไปเปิดให้บอลทองไปก่อนโอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยอะตอมิกผมเนี่ยพร้อมที่จะขึ้นห้าดาวแล้วครับผม โอ้โหถือวันนี้เกลือปะ ไม่ไม่เกลือหรอกมั้งเออปลอบใจตัวเอง <laughs> ตอนนี้ก็เข้าบ้านก่อนไปเปิด figure ครับเพราะว่าเราได้ฐาน figure มาใช่ไหมล่ะ เอาแทนไอตัวนี้แล้วกันนะฮะไป ปุ้มเพิ่มมาเป็นพันเพิ่มมาเป็นพันเยอะอยู่นะเยอะอยู่โอเคแล้วก็เปลี่ยนฐานให้ตัวนี้โอเคเจ็ดร้อยพลังเราจะขึ้นแบบไม่หยุดยั้งนะมี figure ไหนที่เราอัพได้อีกไหมโอเคถ้ายังไม่มีก็ปล่อยผ่านไปก่อนครับผมปล่อยผ่านไปโอเค สำหรับวันนี้เนี่ยเกลือหรือเปล่าสำหรับผมผมคิดว่าได้มาตัวหนึ่งแล้วก็ได้อันนี้ก็กลางๆนะไม่ถือว่าเกลือมากแต่ก็ถือว่ากลางๆนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Maser และที่สำคัญนะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างหลังปุ่ม sub ไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆก่อนชาวบ้านชาวเมืองเลยอยากเห็นคอนเทนต์อะไรอยากให้พี่เจทำอะไรใน One Punch Man เนี่ยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายจ้าวู้ฮู้